สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเตาทอดขนมฝักบัวนะคะ สามหัวเตา รุ่นนี้จะเป็นงานที่เราทำขึ้นเองนะคะ วันนี้ลูกค้ามาซื้อหน้าร้าน แล้วก็ขออนุญาตลูกค้าถ่ายคลิป เดี๋ยวจะลองเตาให้ดูนะคะ รุ่นนี้ใช้หัวเตา KB-4 ตาไก่ เดินท่อแป๊บทองแดง วาล์วแบบงอแฟ แบบนี้โครงสร้างโครงสร้างของเตาจะทำจากเหล็กฉาก เนี่ยค่ะเดินท่อแป๊บทองแดงนะ ใช้วาล์วข้องอแฟนะคะ เตาตัวนี้จะเป็นแบบตัวโครงข้างนอกนะคะ เราจะปูสแตนเลสเบอร์ยี่สิบเจ็ด แล้วก็สายยางแก๊สต้องใช้แบบหนา หัวต่อเข้าถังจะเป็นแบบแรงดันสูงแบบฟู่เลยนะคะ ด้านหน้าก็ บังสแตนเลสเอาไว้ เนี่ยค่ะ หัวปรับแรงดันต้องใช้แบบแรงดันสูง เวลาใส่หัวต่อเข้าถังต้องหมุนแค่พวงมาลัยนะ สายยางแก๊สแบบหนาเท่านั้นนะคะ
อันนี้จะมีตัวปรับอากาศปรับอากาศเป็นไหมคะ
ได้ครับ
ไอตัวกลมๆเล็กๆเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวปรับอากาศเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตรงเนี้ยแผ่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปิดหมดมันจะหม้อดำเนาะเปิดเยอะมันก็เปลวไฟมันจะลอย
ครับ
อันนี้จะเป็นตัวล่ออย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช้ก็ปิดเอาไว้เลย ตัวนี้เป็นตัวล่อเดี๋ยวให้น้องเขาเช็ครั่วเช็คอะไรให้ก่อนนะคะ ไฟปิดปิดตัวล่อแล้วเปิดไฟเต็มสิอ่ะปิดถังเลย
อันนี้งานถัดมานะคะ ลูกค้านำเตาทอดขนมฝักบัวมาให้เผาหัวเตาทำความสะอาดแล้วก็เดินท่อใหม่ อ่ะมาดูสภาพก่อนทำความสะอาดหัวเตา แบบนี้นะ น้ำมันลง หลังจากทำความเผาหัวเตาแล้วนี่ อันนี้จะเป็นงานที่เผาทำความสะอาดหัวเตาแล้ว หัวนี้ไฟใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลวไฟเขาแตกออกมาไม่ครบ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ผ่านนะจ๊ะ น้ำมันออกหมดอาตัวถัดมา สามหัวนี้เปลวไฟใช้ได้ยังใช้หัวตัวเดิมอยู่นะคะเปลวไฟยังออกเป็นลูกสวยๆอยู่นะ อันนี้จะเป็น KB-4 เส้นไถเหมือนเดิม งานเขาดีมาก เนื้อหล่อเขาดีนะคะ เผาออกมาแล้วเปลวไฟก็ยังได้อยู่ อันนี้เคาะแรงนะ ยังไม่แตกเลย ตัวนี้ อันนี้นะ สภาพหลังจากที่ทำความสะอาดหัวเตา นี่นะ งามนะคะ งาม ถ้าทาสีก็ใหม่กิ๊กเลย อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเดินท่อใหม่นะคะ เดินท่อแป๊บใหม่ แบบนี้ ช่างกำลังเดินให้อยู่ ใช้วาล์วตัววาล์วข้องอแฟร์ เหมือนเดิม เปลี่ยนหนึ่งหัวเตานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองไฟหลังจากที่เดินท่อแป๊บเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไง แป๊บล่าง ตรงสามทางใช้ตัวเดิมนะคะ ใช้แต่เปลี่ยนเฉพาะวาล์วก็ตัว อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองเปลวไฟกัน ทั้งสี่หัวเตา
ปิดถังเลย
ในคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ เตา เค บี สี่ สามหัวเตา จะนำไปทอดขนมฝักบัว หรือว่ากระทะร้อนหอยทอด หรือจะเป็นต้มหม้อด้ามนะคะ เหมาะมาก พร้อมขายแบบสามหัวนะคะ ส่วนสี่หัวตัวนี้จะเป็นงานที่ลูกค้านำมาทำความสะอาด สุรินทร์นานาแก๊สนะจ๊ะ